โรยเชื้อเห็ดไปเลยนะครับ แต่ต้องขยี้ให้มัน ให้ละเอียดละเอียดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็จะทำเห็ดฟางนะฮะ เดี๋ยวดูกันเลย ตะกร้านี่ผมก็เตรียมไปแล้วนะฮะ ตะกร้านะ ภาชนะอันที่หนึ่งของเรา โอ้ย เตรียมภาชนะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ มันจะมีละลายน้ำหมักนะฮะ จะมี EM นะ EM แล้วก็ ลำอ่อนนะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวอย่างละ2 ขีดนะฮะ ก็ละลายผสมกัน ผสมน้ำนะครับ นี่ก็จะมีหัวเชื้อนะ อันนี้ผมทำไปตะกร้าหนึ่งแล้วนะ หัวเชื้อมันก็ก้อนหนึ่งก็ทำได้2 เข่งอย่างนี้นะฮะ อันนี้ครึ่งก้อนนะ ผมทำไปแล้วเข่งหนึ่ง เป็นหัวเชื้ออย่างนี้นะฮะ ก็ก้อนละ10 กว่าบาทนะซื้อมา เริ่มขั้นตอนกันเลย นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาฟาง นี้เราแช่น้ำไว้1 ชั่วโมงก่อนนะครับ ใส่ฟางไปเลย ก็กดแน่นๆนะ กดแน่นๆ อีกหน่อย หนาหน่อยข้างล่าง อีก แต่นี่เราก็เอาพลาสติกคลุมดีๆนะฮะ แล้วก็ราดนะ ราดน้ำหมักที่เราหมักเอาไว้นะ ก็ทำสัก3 ชั้นนะฮะ ทำ3 ชั้น โอเค จึ๊ก แล้วก็อีกชั้น ฟางใส่อีก ฟางนี้แช่น้ำ1 ชั่วโมงนะครับ ให้เขาอิ่มน้ำนะ แล้วก็กดไป อีกหน่อยอีกหน่อย ก็จะได้มีเชื้อรานะ แล้วก็ราดน้ำไปอีก อันนี้ชุดหนึ่งผม ละลายได้2 เข่งนะ อีกหน่อย แล้วก็โรยเลย โอเค เอาฟางใส่อีกนะครับ ชั้นที่2ละ แล้วก็กดแน่นๆนะ กดแน่นๆ นี่ก็ราด ครั้งที่3นะ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้าย ไม่ได้ซื้อบัวมา <laughs> โอเค ก็ใส่ชั้นนะฮะ ใส่ชั้น ไม่รู้มองเห็นไหมเห็นนะ ก็ใช้กล้องหลังอยู่นะครับ อ้าว นี่ โอเค อันนึง ก็มีชั้นสุดท้ายแล้วก็โรยเห็ดนะ โรยเชื้อเห็ดไปเลยนะครับ จะต้องขยี้ให้มัน ให้ละเอียดละเอียดนะครับ อันสุดท้ายเราก็ ใส่เชื้อเห็ดนะฮะ <coughs> ชั้นที่1ชั้นที่2ก็ใส่น้ำ ที่เราละลายเอาไว้นะมันจะมี ลำ2ขีด แป้งข้าวเหนียว2ขีดนะ กันน้ำ EM ประมาณ ขวดลิโพหนึ่งนะ นั่นแหละครับ ก็ราดเป็น3ชั้นนะ ราดเป็น3ชั้น กดให้แน่นฮะ ก่อนอื่นต้องแช่ฟางในน้ำ สัก1 ชั่วโมงนะให้เขา ดูดน้ำไว้ ความชื้น นะแล้วเราก็ต้อง สุดท้ายเราก็ต้อง เอา ถุงดำนะฮะห่อไว้ก่อน ห่อแข็งไว้เลย นะครับ ห่อแข็งไว้ พอห่อเสร็จพอเรา เอาฟางอะไรผสมอะไรเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้อง เอาถุงดำ อะไรหรืออะไรก็ได้ที่ว่า ความชื้นไม่ออกนะ ชั้นนี้เราก็เอาฟางอีกรอบหนึ่งนะ ฟางอีกรอบหนึ่ง <coughs> อันนี้พอ4 วัน 4 คืนเราก็ต้องมา เปิดเฉพาะข้างบนนะที่เรารัด ถุงดำเอาไว้ เปิดไว้สัก20 นาทีนะ แล้วก็ปิดอย่างเก่าก็ วันที่6ที่7นี่ก็ เขาก็จะออกแล้วครับ เห็ดฟางก็จะออกแล้ว แล้วเราก็แกะถุงพวกนี้ด้วย นี่ครับ ทำให้เสมอเสมอ เข้ามาอีกหน่อย อีกหน่อย หน่อย โอเค เนี่ยแล้วก็เอาถุงดำมาปิดนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาถุงดำกัน สุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็มัดปากนะ มัดให้แน่นนะ ไม่ให้ความชื้นมันออก นี่ครับ สัก 4 คืนแล้วก็มาเปิดนะ เปิดเฉพาะข้างบนนะฮะ เปิดให้อากาศเข้าสัก 20 นาทีนะ แล้วก็ปิดคือเก่า ปิดไว้เหมือนเก่า นี่ฮะ นี่ฮะ ก็เขาก็จะอมความชื้นอยู่ข้างในนะ นี่ <coughs> เป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็เสร็จขั้นตอนแล้วนะ นี่ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ